ครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชม FC ทุกท่านนะครับ ผมทิศพันธ์นะครับ ช่องขุมทรัพย์พญานาคครับจะ พาคุณผู้ชมไปกระท่อมหลวงปู่สวงนะครับ จะไปขอพรนะครับ ขอพรหลวงปู่สวงนะครับ วันนี้ใกล้หวยจะออกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเอาธูปเทียนนะครับ ไปถวายหลวงปู่ด้วยนะครับ ก็ เส้นทางนะจะไปอันนี้บ้านรุนนะครับ กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงอยู่บ้านรุนนะครับคุณผู้ชมครับเส้นทางก็ ให้เราช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับวันใดวันหนึ่ง ถ้าขุมทรัพย์ได้เปิดโชคเปิดลาภให้ท่านผู้ชมที่มากดสาธุเนี่ย คุณผู้ชมอาจจะมีโชคมีลาภแล้วก็ร่ำรวย ก็ได้นะครับ
ก็ตอนแรกอยู่เลนที่จะไปตรงพอบอกเลี้ยวขวาเอาเปลี่ยนเลนมาเลี้ยวเตรียมชิดเลย
อืม โอ
แล้วก็ไฟเขียวแล้วก็เลี้ยวเลยค่ะเลี้ยวมาเอ้าทำไมเส้นนี้ไม่เคยมามันอยู่
้ ทำไมมาถูก
มันเป็นของอำเภอบัวเชษอยู่นะก็ยังคุยกันอยู่มันอยู่ในเขตสุรินทร์อยู่นะ
มาทางบัวเชษฐ์ค่ะ แล้วก็เตลิดสี่แยกออกไปนู่นอีก
เออ ทำไมมันมาอย่างเงี้ยมันก็ มาตามทาง GPS เนี่ยค่ะพอถึงเวลาไม่มีสัญญาณอ้าวจะให้ฉันไปทางไหนเนี่ย งง
เชื่อหรือยังว่าหลวงปู่อยากให้มาที่นี่
ใช่ ใช่ค่ะเชื่อจริงๆเชื่อจริงๆ
ใช่ใช่ค่ะ ขับรถเตลิดไปแล้วนะ
อืม
ลงเขาไปแล้วโอ๊ยทำไมทางเป็นอย่างนี้ผอเราจะทำยังไงต่อ
ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ถามคนขายลอตเตอรี่นี่วัดไผ่ไปอีกวัดไผ่ไปอีกไม่ไป
อืม อืม
เราอยากมา
เราขับไปแล้วคน
ขับไปแล้ว
มากี่คนสองคน
ขับไปแล้วสองคนค่ะ
มาสองคน ขับไปแล้วเกิดเลยไปแล้วเสร็จเลี้ยวรถกลับเพราะยังไงเราอยากมากระท่อมท่านเพราะจิตวิญญาณท่านอยู่ตรงนี้เพราะความหนูพูดกับพี่ก็เลยเพราะว่าจิต
โอ้เป็น สาธุ
ค่ะจิตวิญญาณท่านอยู่ตรงนี้เราต้องมาตรงนี้ก็เลยเลี้ยวรถกลับมา ไปตั้งไกลแล้วพี่เลี้ยวกลับมายอมมา
เลี้ยวกลับมาค่ะ
อ๋อผมมาที่นี่เดือนอย่างน้อยเดือนละ2 3 4 ครั้ง
แต่นี่มาก็จะมาบ่อยแล้วค่ะเพราะว่าหนูแบบ
ก็มานั่งสมาธิมานั่งเล่นข้างหลังนั่งเล่นมันมีความสุขดี
ใช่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  ก็บอกว่าไม่ไปวัดไผ่ละมาตรงนี้ไม่ไปละ
ใช่ เราชอบบรรยากาศนี้เพราะว่าวัดไทยจะไม่ไปกัน
ก็เราก็ไปได้
ค่ะ
แล้วว่างั้น
เราก็ไปได้แต่
ใช่
ก็ไป
ไม่เป็นไร
ใช่แต่ว่าคือ
ได้แต่ว่า
แต่มาตรงนี้อย่าลืม
ถ้าแบบ ใช่ถ้ามาตรงนี้เราบอกว่ามันใช่มากกว่ามันใช่มากกว่า
มันมีความสุขไง
ค่ะก็นั่นแหละก็เลยแบบเฮ้ยมาจริง
คือตรงนี้ ไฟนี้ที่หลวงปู่จุดอยู่ไม่เคยดับเลยตั้งแต่หลวงปู่อยู่นะ
ๆค่ะก็จะมีคนต่อ
สระตรงนี้เป็น
อ๋อ
ไม่แห้ง
สระที่หลวงปู่ปล่อยปลาดุกที่โยมเขาเอามาถวาย แต่ก่อนโยมก็ไม่ค่อยเชื่อหลวงปู่นะ
ค่ะ
ค่ะ
เอามาถวายคือย่างสุกเลยนะ
อืม
ไปปล่อยก็โยนไปแล้วรอด
อืม
ว่ายน้ำทั้งหมดเลย
อืม
ทุกคนก็เลยเชื่อหลวงปู่ตั้งแต่นั้นไง
ดูหาหลวงปู่
นั่นเองก็แบบ
ปลาดุกก็น่าจะอยู่นะตรงนี้
โอ้ย
ในสระเนี่ย
ก็ดึงให้เรามาน่ะแบบเนาะพี่นิดจนแบบเฮ้ยเข้ามาแล้วก็แบบเหมือนมีจิตสัมผัสเนาะอุ้ยมันใช่อ่ะมันใช่ตรงนี้มากกว่า
ตอนนั้นผมไปวัดเขาพลานเพชรนะ
ค่ะ
ไปมาถึงเนี่ยฝนตกอย่างแรงอ่ะฝนตกสกัดอ่ะว้ายหลวงปู่ไม่ให้ไปผมนั่งมอไซค์มาผมก็เลยมานี่
อื ม ค่ะ
ไม่มีฝนเลย
ก็ดีเนาะ
อืม
ฝนตกสกัดไว้น่ะหลวงปู่
บุญบารมีเรา
หลวงปู่
ไม่ให้ไป
ใช่
เทวดาเดินดิน
โอ้ไม่ใช่ธรรมดา
มองเห็นเหตุการณ์หมดตรงไหนสมควรให้ไปให้ไป
ก็ใช่แบบโดนแบบทึ่งอ่ะเข้ามาแบบขนลุกแบบเฮ้ยมันใช่อ่ะ
ตรงไหนสมควรให้มาให้มา
อืม
ค่ะ
อยู่บุรีรัมย์เป็นผอ
ค่ะ
เป็นอยู่บุรีรัมย์ใช่ไหมครับอืม
ค่ะค่ะแต่อยู่นางรองค่ะอยู่นางรอง
นางรองอ๋อ แต่ได้เลขตัวไหนยังไม่ได้
ก็มีเลขที่ได้มาแล้วค่ะแล้วก็มาขอบารมีท่านอยู่
เลขตัวไหนที่ได้ชอบ
อ๋อที่ได้มาเนาะมัน760 706ค่ะ
760 706โอ้ทะเบียนรถผมเลย706
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอ้า เหรอ
ทะเบียนที่ขับรถมา
ลงมาก็เห็น 58
ลงมาก็ 5883ตั้งใจซื้อแต่ซื้อแล้ว7006อะไรก็ซื้อแล้ว
อืม
06เห็นไหมคุ้มทรัพย์พญานาครถผมอยู่ ด่านนู้น
เอาอีกแล้วโอเค
ที่
รับไปเลยค่ะรับไปเลยรับไปเลย
760ใช่ไหมคะ
3906 39906นะ
อืม
3906
ค่ะรับไปเลย
3906
อันนี้3309ค่ะรถที่มา3309
3309
ทะเบียนมีแต่ดีๆมาชนกัน
เออ
ทะเบียนมีทะเบียนดีๆ
มีแต่แบบไม่ได้เจอกันแต่ว่ามีแต่เลขสัมพันธ์กัน
เรามาเจอกันไงโดยที่เราไม่ได้นัดหมายเราไม่รู้กัน
ครับ
เออก็มาแบบเออเออ
ได้ติดตามช่องคุมทรัพย์พญานาคที่ดูไหม
ยังไม่ได้ดูเลยค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว
ยังค่ะ
อ๋อ
ติดตามเนาะ
ติดตาม
ได้ได้มีอะไรติดตามกันได้ค่ะ
เดี๋ยวมี เลขเด็ดๆเดี๋ยวจะลงให้
ค่ะ
อืมค่ะ
บางคลิปวันนี้ก็อาจจะลงไปให้เพื่อญาติธรรมได้ดูด้วยเพราะว่า
อืม
ใช่
มันเป็นปาฏิหาริย์ที่เราบอกใครไม่ได้
ใช่ ใช่
มันเชื่อ
อืม
ก็ยังบอก
เฉพาะตน
ใช่มาถึงเฮ้ยทำไมแบบ มันไม่น่าเชื่อกับเราอ่ะมัน
ไม่เคยมา
ไม่เคยมาไม่เคยมาแต่จิตน่ะมาแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนด้วย
GPS ไม่ได้ตั้งเลย
ไม่ตั้งไปวัดไผ่
แต่ GPS มาพามาที่นี่
ใช่ GPS พามาที่นี่จริงๆยิ่งจะนั่งแบบเฮ้ยมันไม่อยากจะเชื่อว่า
หลงทางกันด้วยนะ
หลงทางด้วยแต่ยังไงก็ให้มาวัดนี้ไงผ่านแล้วนะผ่านไปแล้วแต่ยังไงก็เฮ้ยมันมี GPS ก็หายไปอีก GPS ก็หายไปอีก ก็เลยแบบเอ้าวัดนี้แหละก็คุยกันเอาวัดนี้แหละอะไรก็เลยต้องมา
อืม
แบบโอ้โหหนูแบบ
ช่องขุมทรัพย์ใช่ไหมคะ
ใน
คุมทรัพย์พญานาคจ้ะ
ขุมทรัพย์พญานาค
เออ
ก็จะมีช่องทิศพันธ์ด้วยแต่คุมทรัพย์พญานาคคนติดตามเยอะอยู่
อืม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 
อืม
นี่ก็จะหาผมจะมาถวายธูปเทียนทุก
ค่ะนี่
ประมาณเดือนละ 2 ครั้ง
ก็ทำบุญอยู่แล้วค่ะมันก็ทำบุญอยู่แล้วให้จะรู้ว่าเออ
อันนี้ก็เอามาอยู่
ค่ะ
แต่ว่าจะไปไหว้กระท่อม ในป่าก่อนแป๊บหนึ่ง
สุดยอดเลย ตรงไหนคะไกลไหม
เดี๋ยวจะมา
ลอตเตอรี่จะหมดไปแล้วมั้งเลขเนี่ยตัวเดียวกันหมดเลย
เราได้หมดแล้ว
แต่เรายังไม่ได้จะแบ่งไหมล่ะ
เอามาโชว์เลยไหมนิดหนึ่ง
อะไรคะ
เอาลอตเตอรี่มาโชว์เลย
แบ่งไหมล่ะคะ
ไอ้ที่หนักๆอ่ะไม่ได้เอามา
อะไรนะหนักๆเลข
760
760
ค่ะ
และเบาๆขอดูหน่อยนะจ๊ะ
เบาๆก็มีอยู่หน่อยนึง
เดี๋ยวไปดู760ก่อนมีไหม
โอ้ไปดู760
เพราะเออแบบทำพระบูชาด้วยแล้วก็มาขอบารมีท่านแล้วก็ให้ดูเนาะว่าเราทำหลวงปู่สวงด้วย
โอ้สาธุ อันนี้ นี่ทำที่ไหนเนี่ย
ทำมาที่วัดข้อควายเนี่ยค่ะท่าน
วัดเขาควาย
ข้อควายที่พระไฟไหม้โบสถ์น้ำตาไหลอะค่ะแล้วแต่ละองค์ก็จะมีโค้ดแต่ละองค์ทำแค่3,000องค์
3,000 องค์
ค่ะ 3,000องค์
องค์ให้เขาบูชาองค์เท่าไหร่
องค์ละ200ค่ะ
องค์ละ200ของหลวงปู่สวงวัดเขาควาย
ค่ะจะมีค่ะแล้วก็จะเป็นแบงค์เศษของหลวงปู่หมุนแล้วก็เป็นพลอยมีเป็นพลอยนะคะข้างในเป็นพลอยจะเป็นพระใหม่แต่ว่าพุทธคุณเยอะของเพราะว่าเราเอาหลวงปู่สวงด้วย
แล้วถ้าเราบูชาและบูชาผ่านยังไงบ้างเนี่ย
ก็ผ่านหนูเนี่ยค่ะเพราะหนูเป็นผู้ขออนุญาตจัดสร้าง
อ๋อ
นี่เราใส่กรอบมา
ใส่กรอบมาก็สวยเนาะ
เพราะว่าออกเยอะแล้วค่ะเหลือประมาณ1,000องค์
วัดเขาควายลงต้องไปทำเพื่อไปทำอะไรนะสร้าง
ก็บูรณะโบสถ์ที่ไฟไหม้
โอ้บูรณะโบสถ์ที่ไฟไหม้
ค่ะที่พระน้ำตาไหลที่ดังๆอะค่ะ
อยู่วัดอะไรนะบอก
วัดข้อควาย
วัดข้อควาย
สามัคคีราชบำรุงวัดข้อควายตำบลนางรองอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์
เออมีโอกาสเดี๋ยวจะไปเด้อ
ค่ะยังไงผ่านหนูเพราะว่าอาจารย์ท่านก็จะแบบญาติโยมเยอะบางทีจะประสานท่านเอาไว้ให้
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วัดเขาควายนี่ฮะ
แล้วทีนี้ง
คุณผู้ชม
วดนี้อ่ะเพราะว่าท่านถูกเป็นล้านหลายงวดแล้วค่ะตั้งแต่ทำเนี่ยแล้วงวดนี้ท่านให้760
760อาจารย์ให้ใช่ไหม
ใช่ถูกทุกงวดงวดที่แล้วท่านได้ล้านห้า661
760 โอ้ แต่งวดได้760
ใช่
แล้วท่านกับพระท่านเลี่ยมทองนี่เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้หนูไปเรียบธรรมดาค่ะไม่ได้เลี่ยมทองค่ะค่ะใช่ก็สวยแล้วก็จะมีองค์หนึ่งเป็นเงินลงยาจะอยู่ที่รถแขวนไว้หน้ารถ
ธรรมดาใช่ไหมเหมือนทองเลยเนาะสวยมากเลย อืม
ก็ทำหลวงปู่สวงเนี่ยค่ะ
อืม
รุ่นรวยชนะจนใครบูชา
แต่สร้างโบสถ์
ใครบูชานี่รวยหมด <laughs> ใครบูชานี่รวยเลยค่ะ แล้วก็จะ
ก็ติดต่อยังไงได้บ้างบอกนะก็ได้
ก็เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวติดต่อทางหนูได้เพราะว่าหนูเป็นผู้ขออนุญาตจัดสร้างมาเจอจริงๆนี่มาขอบารมีท่าน
อืม ท่านอยากให้ปล่อยช่วยสร้างโบสถ์เลยล่ะบอกเบอร์โทรมาก็ได้ในผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้
ใช่ ใช่ ค่ะค่ะเพราะหนูเป็นเจ้าภาพกฐินวัดปีที่ผ่านมาวันนี้ด้วยค่ะ
อ๋อ ชื่ออะไรนะบอกเบอร์โทรมาแล้วก็ได้เพื่อติดต่อ
อ๋อค่ะชื่อบุญยลักษณ์เนาะเบอร์ค่ะเบอร์โทรก็0897209599
บุญยลักษณ์ อีกรอบนะครับ
อ่า0897209599ค่ะเบอร์ติดต่อ
ครับบูชาส่งเก็บเงินปลายทางหรือว่ายังไง
ได้ค่ะบูชาปลายทางก็ได้ก็คือค่าจะส่ง50
อืม
บาท
ค่าจัดส่ง 50
องค์ละ 200เนาะแต่ว่าค่าจะส่งอีก50 บาท
ก็เป็น250
ค่ะจะกี่องค์ก็250เอ้ย50 บาท
อ๋อโอเค
จะกี่องค์ก็50 บาทค่าส่ง
ก็ร่วมด้วยช่วยกันในสร้างโบสถ์เนาะ
ค่ะก็เหมือนร่วมบุญร่วมบูรณะโบสถ์แล้วก็ในสิ่งที่วัดยังขาดแคลนแล้วก็ทำบุญตรงนี้ไป
เดี๋ยว เดี๋ยวทิศพันธ์จะผ่านไปแถวนางรองเดี๋ยวจะแวะไปเด้อครับ
ค่ะ ค่ะหนูก็ทำงานอยู่ที่อบตนั่นแหละค่ะไปหาได้ใกล้ๆกันใกล้ๆกัน
อันนี้ก็ อ๋อนางรองเนาะ กับช่วยเหลือกันนะครับ
ก็คือเนี่ยมา ใช่มาขอบารมีท่านด้วยอ่ะ
สงสัยท่านให้
ใช่
ประชาสัมพันธ์ให้นะปกติจะไม่รู้นะเนี่ย
ใช่ใช่
อยู่ๆก็มาทักทายเฉยๆนะครับ
ค่ะนี่แหละหนูก็เลยแบบปาฏิหาริย์มากกับมาแล้วแบบมาผิดวัดด้วยตั้งใจจะไปทางนู้นแต่ว่าเอ้ยท่านแบบเหมือนให้
แปลก
ชักนำชี้นำให้มาที่นี่ฉันอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยเพราะหนูก็ยังคุยอยู่ว่าเออนี่ก็คือจิตวิญญาณท่านยังอยู่ตรงนี้เนี่ยสมปรารถนาที่มาจริง
ท่านบอกว่าไปเถอะจะมีคนรอสัมภาษณ์รออยู่นี่
ๆใช่ ใช่ใช่ พี่จริงๆเลยอ่ะหนูแบบ
มีคนรอสัมภาษณ์รอช่วย
ใช่ ค่ะนี่แหละจริงๆเลย
เนี่ยท่านผู้ชมก็ช่วยสร้างโบสถ์เด้อโบสถ์วัดเขาค้อ
ข้อควาย ข้อควาย
โคควายนะโคควายนะ
นางรอง
นางรองนะคุณผู้ชมนะครับบุรีรัมย์นะครับ
ค่ะติดต่อผ่านได้
ติดต่อผ่านได้นะครับ
ค่ะ
โอ้ลมหนาวพูดผิดพูดถูกนะ
ก็เป็นผู้ขออนุญาตจะสร้างเองค่ะค่ะมาเองเลย
เอ อโอ้เก่งมากเลยนะสุดยอดเลยนะ
ค่ะ ค่ะนี่ก็สวยงาม
สวยงามนะ
เออไม่ได้พกมาหลายจริงๆตั้งใจจะพกมาไว้เออเผื่อนี่อยู่แต่ว่าเออหนูไม่ได้พกมาเยอะ
ในผมมาเยอะเนาะ
ค่ะ
ไม่ได้เอา ขอ
อันนี้ก็จะเป็นรหัสสวยๆ961หรือเป็นละมันจะมีโค้ดแต่ละองค์ด้วย
961แต่โค้ดลงก็คือทำมาแค่
3,000 องค์ 3,000 องค์
3,000 องค์นะครับ
เหลืออยู่ไม่กี่เหลือ1,000 กว่าองค์
สร้างโบสถ์เสร็จไหมเนี่ย
อ๋อเสร็จโบสถ์น่ะเสร็จแล้วเผอิญบูรณะข้างในโบสถ์ไงคะที่ไฟไหม้โบสถ์ไฟไหม้โบสถ์แล้วที่นี่พระน้ำตาไหลเข้าไปดูได้เลย
พระน้ำตาไหล
ใช่พระน้ำ
ในโบสถ์ที่ออกข่าวดังๆใช่ไหม
ใช่เนี่ยค่ะวัดนี้แหละค่ะ วัดนี้เลย
ในแนวของสายบุญนะครับคุณผู้ชมครับเราก็ช่วยเหลือกันนะครับ
ก็ช่วยบุญกันหนูก็เป็นเจ้าภาพกฐินเมื่อตะกี้ด้วยก็เลย
อ๋อนี่ชื่อตามนี้นะ
ไม่ได้ไม่ คือเราก็ไม่ได้
อ๋อชื่อเบอร์โทรตามนี้เนาะ
ว่า อะไรเจตนาแล้วก็ทำบุญ
แล้ววงเล็บเลขให้หน่อย ที่ อาจารย์ให้นะครับเพื่อแบ่งปันกันเนาะ ถูกไม่ถูกก็แล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่ดวงเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเลขถูกตัวไหน
อ่ะ
เนาะ
ตัวไหนคะ
ตัวนี้ใช่ไหมฮะอันนี้ซื้อไว้แล้วใช่ไหมลอตเตอรี่
อ๋อเยอะค่ะ
คุณพี่ซื้อมาแล้วครับ
อันนี้ไปเจอมาแล้ว
ไม่มีค่ะ
ไม่มีขายเลยใช่ไหม
ไม่มีตัวที่จะซื้อ
อ๋อเนี่ยฮะตัวเลข งวดก่อนเข้าเต็มๆไหมฮะเนี่ย
เข้าเต็มๆก็บอกพี่เขาก็ยังถูกเขาไปหากัน
เข้า 661กับ616ซื้อเท่านี้ได้เต็งได้โต๊ดอีกนะ
โอ้ได้เยอะเลยใช่ไหมเนี่ย
ได้
ก็ได้อะเพราะว่าท่าน
ได้ค่ะ
จะโทรมาฝากซื้ออะไรเงี้ยเนาะก็เลยมาบอกแวะมาหาพี่เขาธุระ
โอ๊ย ลืมเนี่ยนำชื่อวัดไอชื่อสถานที่หน่อยชื่อวัดอะไรนะเดี๋ยววันนี้เลยใช่ไหมอ๋อ
ค่ะ ก็ติดต่อได้
ติดต่อได้ตามเบอร์นี้นะโอเคได้งั้นก็ขอบคุณมากเด้อ
ค่ะ ก็ติดต่อมาเลย ค่ะแล้วมีโชคด้วยกันมีโชคด้วยกันสาธุมาบอกบุญบอกทุกคนเลย
ไปไหว้หลวงปู่จ้าสาธุสาธุ เน้นๆใช่ไหมครับตัวนี้นี่
ใช่ท่านจะชอบ60ท่านบอกฉันมั่นใจมากท่านบอกงี้ท่านมั่นใจ
60 ท่านบอก 60
ก็อยากให้มั่นใจตามที่ท่านเพราะว่าบุญบารมีท่านมาปุ๊บ มันก็ได้ร่วมทำบุญร่วมกัน
760 3ตัวใช่ไหม
760 3 ตัว
มันไม่มี
งวดก่อนท่านให้
661
661เลย
ท่านได้1,500,000ท่านจะซื้อแบบเจ้าละแบบ300 400ท่านจะแยกซื้อไงคะ
อืม
แสดงว่า ถึงเวลาเปิดแล้วเนี่ย
ค่ะ
ถึงเวลาเปิด
ท่านจะเปิด
จริงๆ
แล้วค่ะ
รู้ได้ไงผมมาที่นี่รอสัมภาษณ์ที่จริงผมก็นึกว่ามาธรรมดานั่นแหละ
หนูก็หลงมาแต่มา
ลงทางมา
อยากมาขอบุญบารมีท่านแต่คือไม่คือเราก็จะไปวัดไผ่นะเนาะคือเจตนาน่ะแต่ว่าปากก็พูดนะอยากไปที่ละสังขารท่านทั้งที่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนไม่รู้เลยค่ะว่าอยู่ตรงไหนไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
ก็เลยแบบเหมือนท่านชักนำมา GPS พาเลี้ยวทั้งที่ยังไม่ถึงเวลาเลี้ยว GPS ตอนแรกบอกว่าประมาณ900 เมตรเลี้ยวแต่อยู่ๆมาถึงแยกเลี้ยวขวาอ้าวเลี้ยวก็เลี้ยวมันพาไปไหนวะเนี่ยยังงงอยู่เนี่ย
มาถึงธรรมราสังขารมาถึงแล้วรู้สึกไงครับคนลุกเลย
ขนลุกแล้วก็จะคือเราจะเหมือนเรามีเซนส์อยู่แล้วเนาะมาถึงก็จะพี่ก็จะรู้นั่งไปมันก็จะเป็นเหมือนน้ำตาไหลจะเอิกอักเอิกอักจากข้างในอะค่ะจะเป็นอย่างนี้จะเป็นคนประมาณนี้
ถ้าหลวงปู่
ก็เลยแบบโอ้
ถ้าหลวงปู่มา ก็อย่าลืมขอพรท่านนะ
ขอละค่ะได้แล้วได้
ข้างหลังก็จะเป็นต้นมะขามถ้ารูปได้ก็
อืม
จะ
ต้นมะขามข้างหลังกระท่อม
ต้นมะขามข้างหลังใช่ไหมคะ
ข้างหลัง
หลวงปู่ไปอีกใช่ไหมคะ
ก็ จะ ต้นมะขามข้างหลังก็จะเป็น
อ่า โอ้เดี๋ยวจะไปเลยไปดู
เดี๋ยวเดินไปดูก็ได้
โอเคค่ะ
ค่ะ
จ้าสาธุสาธุ
บุญวาสนาเนาะค่ะ
ค่ะ
ตัวเลขเด็ดมาฝากเด้อคุณผู้ชมครับ นี่ครับตัวเลขเด็ดๆเลยนะนี่ สาธุสาธุนะฮะตัวเลขนะครับได้แล้วนะครับ ว่างวดที่ผ่านมาได้เป็นล้านนะครับงวดที่ผ่านมาได้เป็นล้าน ครับ ครับที่นี่ก็จะเป็น คือ ไฟหลวงปู่ไม่มีประดับแล้วก็ จะมีทั้งพระอาจารย์มีทั้งหลายท่านนะครับ ที่จะมากราบไหว้นะครับเดี๋ยวมาดูบรรยากาศนะเห็นพี่เขามีเส้นนะครับ ไปไหว้ต้นมะขามเพื่อไม่ได้เลขเด็ด ครับ มาเด้อคุณยายอยากได้เลข มาทางพี่
อืม
เห็นไหมฮะต้นมะขาม
อืมวันนี้มีประวัติยังไงคะ
ครับ คือคนที่จะมีโชคมีลาภเนี่ยก็จะได้จากต้นมะขามเยอะมาก
อ๋อมาถูถูขูดขูดนะ
ไม่ต้องแค่ลูบๆแล้วก็ไหว้ท่านก็พอ
แล้วหนูก็ถูถูแล้วไหว้เมื่อกี้เอาใส่หัวแล้วค่ะเอาแป้งใส่หัวแล้วค่ะ
ให้ท่านบอก
ก็เพราะว่าเราเหมือนเรามีเลขที่น่าจะถูกแล้ว
กี่ปีแล้วคะต้นมะขามนี่น่ะ
ต้นมะขามหลวงปู่ปลูกเลย
อ๋อหลวงปู่ปลูก
อืมบุญบารมี
ครับ ของหลวงปู่เลยนั่นแหละ
แข็งแกร่งทนทานอยู่ต่างงานตา
<coughs>
ถ้าใครแบบถ้าไม่รู้ประวัติเขาก็จะไม่รู้มาแบบงง
ให้
เราต้องใช้แป้ง
ๆมาแบบงงๆ
เราต้องใช้แป้งใช่ไหมเนี่ย
เออ
จ้าใช้แป้ง
โอ้เขาพกมาพร้อมพกมาพร้อม
ผมมาพร้อมเนี่ยมืออาชีพต้นเนี่ย
หลวงปู่ปลูกเองอืม
ไม่ใช่ไม่ใช่พกมาทาโดยเฉพาะ
เอามาทาโดยเฉพาะ
แล้วทาได้บ่เนี่ย
ได้
พกมา
เลือกเอา ทาแล้วก็ส่องดูเลขเด้อนะครับ
ไม่เคยส่องได้สักทีงวดนี้สงสัยจะได้งวดนี้แหละ
เราได้เลขแล้วไงเราไม่ส่องละเราขอแต่บารมี
นี่ละงวดนี้ละมาถึงแล้วมีโชคมีหมานแล้ว
เอาเจ้ารูป
จ้า
โอ้ยเดี๋ยวรูปจังได้ผู้หนึ่งบ่เห็นหู
เอาลูก นี่โชคก็สิเห็นแล้วไหม
จะมี ถ้ามีโชคก็จะเห็นนะไม่ใช่
เรียนมาทางนี้พอมาทางนี้เลย
ครับ
เวียนขาไป
ครับ
นั่น
ผมก็ไปประจำเพิ่งไปไหว้เพิ่งไปทำคลิปมา
มาตาม YouTube
อันนี้ก็มาถวาย
อ๋อ
เทียนหลวงปู่สวงถวายธูปเทียนมาจากไหนครับเนี่ย
มาแต่หนองคายพุ่นจ้ะ
หนองคาย
จ้ะ
ห้วยก็มาไกลแท้
เอาก็อยากเห็นเนาะ
อยากเห็นอ๋อได้ตัวเลขยัง
ค่ะ มองแต่ YouTube บ้านไทยนี่ได้แล้วบ่นี่ได้แล้วบ่
ได้ตัวเลขยังเนี่ย ได้แต่ของ ที่นี่ยังไม่ได้เลยว่าจะไป
นะ ไปนี่ไปเสียปากออกไม่ได้ปากน่ะ
ที่นี่ยังไม่ได้เลย
ของเพิ่นนี่ของเพิ่นช่องขุมทรัพย์
ขุมทรัพย์พญานาคจ้ะ
พญานาค เดี๋ยวสิได้ติดตามของเราเบิ่งเพราะว่ามักเบิ่งใน YouTube
อ๋อ ขุมทรัพย์